ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่แม่น้ำ Neranchara นะคะ ก็ออกมาจาก พุทธคยาแล้ว เดินมาด้านประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประวัติ อันนี้จะทำอะไรกัน
เป็นวังของกษัตริย์แล้วเขายกให้พวกมหารเขาครอบครอง
อ๋อ ตรงนี้เหรอคะเป็นวัง
เป็นวังของกษัตริย์แล้วยกให้พวกมหารครอบครอง กษัตริย์ก็ย้ายไปที่อื่นแล้ว มีหลายยุคไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปแม่น้ำ Neranchara แล้วก็จะผ่านทางนี้นะคะ ข้างหลังนั้นจะเป็น พระราชวังเก่าที่อาจารย์สมคิดบอกเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในพระราชวังเก่าแก่นะคะ
धान के है बाप रे बाप।
นี้จะเป็นเหมือนกับพระรูป ทั้งหมดมี4ด้านนะคะ อันนี้ มันเป็นที่นอน ตอนนี้ คือเราออกมาจากประตูนั้นนะคะ แล้วก็ นี่คือแม่น้ำหิรัญชรา ใช่ไหม
โอเค
ใช่ไหม เราจะพิสูจน์ว่าที่นี่คือแม่น้ำจริง ๆ นะคะ นี่คือแม่น้ำ นั่นไงมีสะพานอยู่ทางนู้นนะคะ หลังอาจารย์สมคิดมีสะพาน แปลว่าที่นี่คือแม่น้ำจริง ๆ แต่ว่าไม่มีน้ำแล้ว ตอนนี้เราเดินอ้อมรั้วของ พระราชวังมานะคะ โอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะ
สวย
สาเหตุที่เรา เดินอ้อมรั้วพระราชวังมาอีกทางนะคะ เป็นเพราะว่าเราถ่ายรูปกันเพลินแล้วก็ประตูพระราชวังปิดนั่นเอง แล้วก็เด็กๆข้างหลังนี้นะคะ ไม่ยอมหนีจากเราไปเลย หลังจากได้10 รูปี
ไม่เด็กเขากลับไม่ทางเดินไม่ได้ไง